It is time. Make your choice.
วันนี้จะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดไหมนะพี่ Mydei ครับ คือต้องพูดตรงๆก่อนนะครับว่าคือเท่หล่อผัว แล้วก็แลดูตายยากโคตรๆแต่ณตอนนี้เอาตัวละครที่มีนะเท่านี้ก่อนละกันเนาะตัวละครผมยังมองว่าเป็นตัวเปิดไม่นะอยู่นะครับเพราะเห็นคลั่งๆอย่างนี้แต่ก็ตายไม่ได้จริงๆ จุดหลักที่เป็นเปิดไม่นะเนี่ยเป็นเพราะว่าเราคุมพี่แกไม่ได้ครับโอเคมันมี semi คุมในการกดใช้ท่าไม่ตายแล้วก็บังคับให้ตีตัวที่เรายั่วยุมันมานั่นแหละแต่ว่ามัน semi ไงไม่ใช่ว่าเราควบคุมได้เลยหมายความว่าเราต้องพึ่งทุกอย่างกับระบบ automatically run อย่างเดียวแต่สำหรับคนที่งบประมาณเยอะเนี่ยตัวละครตัวนี้เปิดเหอะได้นะคือถ้า damage มันแรงพอควบคุมไม่ได้มันก็โอเคแล้วยังไงถ้าคุณเปิด E กันอยู่แล้วเนี่ยมัน auto กันอยู่แล้วแหละครับปกติไม่มีใครเขาเล่นมือกันละแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย auto เนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะก็อาจจะพิจารณาได้ครับส่วนเรื่อง damage มันก็ไม่ได้แรงเวอร์ขนาดเดอะเฮอร์ต้าด้วยแล้วก็ไม่ได้แบบโคตรโหดโคตรเร็วเหมือนอาไกลอาด้วยซึ่ง2ตัวนั้นผมยังให้เป็นเปิดไม่นะเลยคุณฉะนั้นอันนี้ไม่น่าถามแหละแต่ถามว่าอ่ะแล้วใน MOC เนี่ยมันประมาณไหนคำตอบคือมันก็ tier เดียวๆกันนะแต่พวก PF เนี่ยลองและอาการไม่ค่อยดีครับต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละตัวมันก็มีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันมันไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหมันต้องมีในดีขนาดนั้นยกเว้นอวยหรือว่าพวกตัวละครประสานไอ้กรณีแบบนี้ส่วนใหญ่อะมักจะต้องมีในดีครับมันต้องเป็นตัว DPS gen ใหม่จริงๆนะมันถึงจะเป็นตัวละครเปิดเหอะนะครับแต่ว่าถ้ามันมีตัวละครอะไรมา support มันแบบให้มันแปลงร่างไปเลยอะคุณก็รอตามอัปเดตแล้วกันมันก็เปลี่ยนเป็นเปิดเหอะได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวคุยเรื่อง mechanic คร่าวๆกันก่อนครับอย่างแรกที่เราต้องรู้คือเรื่องของชาร์จเนี่ยมันเก็บได้มากที่สุดคือ200โดยเราจะเสียเลือดด้วยวิธีการไหนก็ได้ทุกๆ 1% ได้1ชาร์จแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการบวกจำนวนชาร์จที่ได้จากเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่นะต่อไปมาคุยเรื่องลำดับการเล่นของตัวละครเลยครับถ้าอยากได้ mechanic ละเอียดย้อนไปดูที่คลิปก่อนหน้าได้เลยที่เป็นคลิป CE Sever นะครับจริงๆเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ description ไว้ให้ด้วยละกันแล้วก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ละกันนะอย่างแรกที่คุณต้องรู้คือเราจำเป็นต้องกดเทคนิคก่อนเข้าต่อสู้เสมอครับกดเสร็จแล้วคุณใช้ตัวอื่นกดต่อได้เลยนะคือพี่ Mydei ไม่ได้กดเทคนิคเสร็จแล้วต้องเป็นคนตีเลยเรากดเพื่อให้พี่แกดูหล่อเท่จนแม้แต่ monster ยังหมั่นไส้แล้วก็ยั่วตีนมาและพอเวลาเราเข้าต่อสู้เราจะได้50ชาร์จมาฟรีๆด้วยทีนี้พอถึง turn ต่อสู้ของพี่ Mydei แล้วเนี่ยให้คุณจำไว้เลยนะครับว่านี่จะเป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวที่คุณคุมพี่แกได้ครับและเราจะไม่กดโจมตีปกติโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจริงๆมันก็อาจจะมี condition ที่มันน้อยมากๆที่ตีปกตินะส่วนตัว skill เนี่ยจะไม่เสียแต้ม skill อยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะเสียเลือดแทนซึ่งเสียเยอะนะ 50% ซึ่งเท่ากับ50ชาร์จแล้วก็ตี3เป้าคือตามภาษาทำลายล้างแหละคุณ AR 3เป้า AR 3เป้าตัวกลางโดนแรงตัวข้างโดนเบาส่วนตัวคุณทับเนสก็ไปดูที่คลิป mechanic เอาแล้วกันจะได้ไม่ต้องซ้ำละ skill การทำงานมีแค่นี้เลยไอ้ที่มันต้องให้ความสนใจมันเป็นเรื่องของพรสวรรค์มากกว่าที่ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่เข้ามาต่อสู้แล้วได้50ชาร์จ skill ลดเลือดแล้วก็ได้50ชาร์จพอมาลด 50% แล้วมันจะเต็มเป็น100พอดีนะและสิ่งที่คุณต้องรู้กับพรสวรรค์เนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาร์จมันครบ100เนาะถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ามันเต็ม200ก็ตามแต่พอถึง100ครั้งแรกเนี่ยจะกินชาร์จตัวเองทิ้งครับแล้วเข้าโหมดเลือดแค้นให้คุณสังเกตที่ไอคอนด้านล่างซ้ายได้เลยครับว่าพี่แกจะเป็นคนไฟลุกแล้วก็มีสิงโตแดงๆอยู่ข้างหลัง อันเนี้ยคือมึงคุมพี่เขาไม่ได้แล้วพี่เขาคลั่งไปแล้วพอเข้าโหมดนี้ปุ๊บจะบวก max เลือด 50% เลยแล้วก็ฮิวตัวเองกลับมา 25% ซึ่งฮิวหลังจากที่บวก max เลือดไปแล้วฉะนั้นมันเยอะมากครับแต่ diff ล็อกไว้ที่ศูนย์อนาคตจะมีตัวอะไรมาแก้ mechanic ไอ้ diff ล็อกนี้ไหมไม่ทราบแต่จริงๆเราก็ไม่อยากให้ diff มันมากกว่าศูนย์อยู่แล้วอยากลดเลือดเพื่อเอา stack และที่สำคัญคือเราจะเร่ง action ขึ้นมา 100% ด้วยแต่คนคุมพี่แกไม่ได้นะอย่าลืมทีนี้มาพูดถึงความบ้าคลั่งแบบควบคุมไม่ได้กันบ้างครับคือพอเวลาที่ถึง turn พี่แกเองเนี่ยแกจะใช้ skill พิเศษแทนซึ่งมีชื่อ skill ว่าผู้โค่นล้มราชันจะกลายเป็นราชันโคตรเบียวการทำงาน skill มันคือกินเลือดตัวเอง 35% ตี3เป้าแต่ max เลือดระบวกมา 50% แล้วไง damage มันก็เลยแรงขึ้นเยอะมากๆเพราะว่ามันทำ damage จากเลือดแต่ประเด็นคือพี่แกอยากตีใครพี่แกก็ตีครับยิ่งมอน5ตัวนี่ผมบอกเลยมัวซัวตัวเหลงซึ่งมันต้อง peak มากกว่านี้ครับเพราะ damage แค่นี้มันยังไม่พอพี่แกเลยมี skill ขั้น3ครับสำหรับขั้น3เนี่ยพอเราเก็บชาร์จในโหมดเลือดแค้นถึง150หน่วยแล้วก็คือแปลงร่างครั้งแรกนั่นแหละแล้วก็เก็บได้อีก150หน่วยปุ๊บจะได้ extra turn ขึ้นมาครับคำว่า extra turn ต้องย้ำอีกทีนึงนะเราไม่เสีย turn ที่กำลังจะถึงนะครับมันเป็น turn พิเศษที่มันเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่เสีย buff อะไรต่างๆด้วยครับแล้วก็ใช้ท่า God Slayer Be God ผมคงไม่ต้องพูดชื่อเบียวอีกรอบใช่ไหมถึงมันจะคนละท่ากันก็ตามแต่เชื่อผมเถอะแม่งเบียวทั้งคู่ไอ้ขั้นนี้เนี่ยคุมไม่ได้เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกตัวนี้คือเปิดโหมดปุ๊บไม่ได้เล่นพี่กันแล้วพี่กันเล่นเองจะกินชาร์จ150แต่งวดนี้จะไม่กินเลือดแล้วนะครับหมายความว่าชาร์จคุณรีกลับไปศูนย์นะแล้วก็ตี3เป้าเหมือนเดิมแต่ตัวคูณ damage คือแม่งเวอร์ไปแล้วเกิน2เท่าแล้วเอาจริงๆแต่ไอ้ท่านี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราพอจะเลือกเป้าได้บ้างครับโดยการจ่ายท่าไม้ตายโดยท่าไม้ตายของคุณจะใช้พลังงาน160หน่วยนะพอกดใช้แล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมา 20% ของ max ตัวเองแล้วก็เพิ่มชาร์จมาอีก20หน่วยแล้วก็ตี3เป้าเหมือนเดิมแต่3เป้านี้แหละครับจะเป็นเป้าหมายที่เราจะล็อกเป้าให้พี่แกกระโดดไปทืบเพราะว่าแกจะ taunt monster 2 turn และตัวแกเองก็จะไปตีมอนที่ติด taunt ก่อนเสมอครับส่วนเรื่องของ trick นะครับมันจะมีอยู่นิดนึงคือถ้าคุณใส่ตัว Relic Set 4 Scholar เนี่ยให้กดใช้ท่าไม้ตายตอนที่ชาร์จใกล้ๆถึง150นะครับเพื่อทำให้ตัวท่า God Slayer Be God เนี่ยมันแรงขึ้นอีก 25% หรือถ้าคุณไม่ไหวจริงๆก็เอาไว้ใช้ตอนเลือดน้อยๆเพื่อเพิ่มฮิวตัวเองก็ได้ครับทีนี้ในเมื่อพี่แกคลั่งพี่แกเสียเลือดพี่แกฮิวไม่ได้เท่าเลือดที่เสียไปเราจะดูแลเขายังไงจริงๆมันจะมีเรื่องการที่ตัวเองจะได้รับฮิวเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละเรื่องเอา trace เม็ดแรกก่อนเม็ดนี้เนี่ยคือเวลาเราอยู่ในโหมดเลือดแค้นซึ่งก็คือไอ้โหมดที่เราแปลงร่างตั้งแต่ครั้งแรกนั่นแหละครับไม่มีอะไรเอาพี่แกลง CC ทุกอย่างกันหมดยกเว้นสิ่งที่โกงที่สุดในเกมคือมือสวาหลอกและน้องนิดสองตัวนี้มันโกงชิบหายอีกหน่อยแม่งคงมีออกตัวมากันนะเชื่อผมดิแล้วก็มี trace อีกเม็ดหนึ่งที่จะบอกว่าถ้าพี่ Mydei อยู่ในโหมดสถานะเลือดแค้นแล้วตายแกจะไม่ตายและแกจะออกจากโหมดเลือดแค้นครับแต่ถ้าแกยังมีตัวหัวใจอันนี้อยู่กูนึกว่าเล่นมาริโอ มันจะมาถึงมีอยู่ 3 อันนะครับถ้าคุณมีอยู่หมายความว่าแกจะตายและแกจะเด้งกลับขึ้นมาโดยที่ไม่เสียโหมดเลือดแค้นครับแต่ถ้าหมดแล้วครั้งต่อไปที่แกตายและอยู่ในโหมดเลือดแค้นแกจะไม่ตายแต่เสียโหมดเลือดแค้นแต่ถ้าไม่มีโหมดเลือดแค้นและแกตายครับแกตายจริงครับสรุปไม่ง่ายคือให้คุณดูที่มุมซ้ายล่างเลยครับถ้าแกคลั่งอยู่อะเนาะเวลาแกตายถ้ามีไอ้รูปหัวใจอันนี้อยู่เนี่ยแกจะไม่ตายจริงและ DPS ไม่ตกครับแต่ถ้าเกิดว่ารูปหัวใจคุณหมดแล้วคุณสามารถตายแบบตายจริงๆได้ถ้าคุณไม่ได้เป็นโหมดคลั่งแล้วคุณตายครับทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณตายแล้วคุณดีดกลับมาเนี่ยคุณจะได้อะไรคำตอบคือคุณจะได้เลือด 50% ของ max เลือดตัวเองครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณกังวลว่าแล้วมันจะใช้ได้กี่รอบครับพี่หลังหัวใจหมดคำตอบคือใช้ได้เรื่อยๆครับลองแล้วครับนึกว่าพืชล้มลุกไม่พักฉะนั้นถ้าจะเอาพี่แกลงคือต้องตายในโหมดที่ไม่ได้คลั่งเท่านั้นแต่ข้อดีอีกอย่างเวลาแกฟื้นมาแกล้าง debuff ออกหมดเลยด้วยนะแต่ buff อยู่ครบนะของแท้ชิบหายส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมแกถึงรับ damage ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าแกพูดไว้ใน PV ครับว่าไม่ต้องห่วงนะร่างกายของฉันเนี่ยสามารถรับ damage ได้เหมือนกับฟองน้ำเลยอันนี้ไม่ได้คิดขึ้นเองนะโว้ยเขาพูดไว้จริงๆนะแถม Final เองก็ยืนยันแล้วด้วยว่าไม่ต้องห่วงการันตี test มาเองแล้วกับมือแสดงว่าตีกันยันตายบ่อยคู่นี้ต่อไปคือ trait ที่โคตรโหดครับแต่ว่าเงื่อนไขคือคุณต้องทำเลือดได้ถึง 8,000 นะอันนี้ซีเรียสนะต้องทำให้ถึงนะครับคือตัว trait เนี่ยจะบอกว่าถ้าตัวเองเลือดเกิน 4,000 ทุกๆ100 หน่วยจะได้หลายอย่างมากๆได้ crit rate 1.2% จะได้ชาร์จเพิ่มขึ้น 2.5% แล้วก็ได้รับ heal มากขึ้น 0.75% ซึ่งมันจะไป max ที่ 4,000 หน่วยหมายความว่าได้ crit rate ทั้งหมด 48% เพิ่มชาร์จอีก 1 เท่าตัวแล้วก็ได้รับโบนัส healing อีก 30% ครับไม่ต้องถามเยอะเอาเป็นว่าทำ 8,000 ก่อนแล้วคุณค่อยว่ากันคุณไปหาวิธีมาคุณจะทำยังไงก็ได้ต้อง 8,000 ถ้ามันจำเป็นจริงๆลูกแก้ว HP ก็ได้ส่วนถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าพี่ครับแล้วถ้าเกิดว่าผมโดน damage DoT แล้วครับพี่ได้ไหมคำตอบคือได้ส่วนเรื่องโบนัส healing ตัวเองเนี่ยตัวเองทำของตัวเองก็ได้นะครับในการ heal ด้วยตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข่าโหมดเลือดแคนใช้ท่าไม้ตายเพื่อน heal หรือการตีที่มันเด้ง heal ขึ้นมาเช่นวงหลัวชาอะไรแบบเนี้ยได้เบิดต่อไปคือเรื่องของ Light Cone กับ E1 ที่ทำกันบ่อยโคตรๆในทุกๆคลิปครับ Light Cone ประจำตัวเนี่ยบอกก่อนนะครับดีครับแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับขั้นว่าโอ้โหไม่มีแล้วเล่นไม่ได้เลยครับตัว damage เนี่ยมันไม่ห่างกับตัวอลันมากนักครับข้อดีจริงๆคือมันช่วยเร่งเรื่อง mechanic ของตัวละครได้ครับและมันดีกว่า E1 ครับคือมันช่วยให้แกสามารถทำร้ายตัวเองได้มากขึ้นและดูแลตัวเองได้มากขึ้นในเวลาเดียวกันครับงงเนี่ยงงครับคือมันมี combo mechanic ตัวเองที่ว่าเลือดลด 1% ได้1ชาร์จนะแล้วก็มีเรื่องของเพิ่มโบนัส heal ด้วย 20% ครับมันเลยเป็นการเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็ดีดเลือดกลับมากขึ้นนะครับมันให้ความรู้สึกตุ้มๆต่อมๆมากขึ้นส่วนเปอร์เซ็นต์ผมบอกก่อนนะครับนับ damage ต่อฮิตและเป็น personal เท่านั้นฉะนั้นนี่ไม่มีการรวมอะไรต่างๆที่เป็น buff ของเพื่อนเข้าไปเลยถ้าดูแล้วแตกต่างจากเปอร์เซ็นต์ที่อื่นก็เข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าเขาอาจจะทำล็อกทีมไว้ให้คุณแต่ผมทำแยกเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการเล่นของพวกคุณมากขึ้นนะอ่ะแล้วทำไม E1 มันถึงไม่ได้ดีกว่าคือ E1 เนี่ยมันเพิ่ม damage ของ skill ขั้นที่ 3 ตัว God Slayer Big God เนาะซึ่งกว่าจะไปถึงมันใช้เวลาโคตรๆเลยแล้วก็เพิ่มตัวคูณให้ 30% กับเป้าหมายหลักก็คือจาก 580 กลายเป็น 310 ครับมันเหมือนไม่เยอะนะแต่ไม่เปลี่ยนให้โดนทั้งสนามครับและทุกตัวที่โดน damage อันเนี้ยไม่เป็นตัวคูเดียวกันคือ 310 เท่ากับว่าแม่งสามารถเล่น content มอนหมู่ได้แล้วพี่แกกลายเป็นผ่าปัญญาไปแล้วแต่มันไม่ได้ออกท่านี้ตลอดไงฮะสรุปง่ายๆไม่จำเป็นทั้ง Light Cone แล้วก็ E1 แต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆเอา Light Cone ก่อนครับเพราะว่า Light Cone เนี่ย1 pity rate มันน้อยกว่าด้วย2คือมันใช้ได้ทุก content ถึงแม้ว่ามันจะไม่เด่นเรื่องมอนหมู่เท่า E1 ก็ตามและที่มันดีจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่อง damage ครับมันช่วยให้ความถี่มันเกิดขึ้นและความปลอดภัยของชีวิตมากขึ้นด้วยและคุณทำเรื่องง่ายขึ้นด้วยครับเพราะว่า base มันเป็น base HP 5 ดาวยังไงล่ะคืออะไรมันเป็น base HP 4 ดาวคุณจะทำเลือดเหนื่อยแต่ถ้าคุณมีทริปปี้ E1 นะครับอันนี้เกมเปลี่ยนนะฮะคุณย้ายไปเปิด E1 พี่ Mydei ได้เลยนะฮะโกงเลยนะฮะโกงเลยนี่เพราะอย่างที่บอกครับไอ้ damage ที่ทะลุเลือดมอนไปแล้วสุดท้ายมันเอามารวมกันเป็น True Damage ที่มอนที่เป็นเป้าหลักได้ครับส่วน E2 ผมบอกเลยถ้าอวยปุ๊บหยุดทุกอย่างแล้วไปให้ถึงครับยิ่งถ้าคุณไปกับตัวฮิวแบบพวก QTT เช่นหลัวชาหลิงชาโอ้โหของดีครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาเขียนเอาไว้เลยว่าในขณะที่อยู่ในสถานะเลือดแค้นเนาะตัว damage ของพี่ Mydei ที่ทำได้เนี่ยมันจะไม่สนใจ defense ศัตรู 15% ก็เหมือนลด def 15แหละครับแต่ว่าติดที่เจ้าตัวอย่างเดียวและพอเวลาพี่แกได้ฮิวเนี่ยแกเอาฮิวมาแปลงเป็นชาร์จได้ครับเดิมคือฮิวไม่ได้ตอนนี้คือฮิวได้แล้วหมายถึงฮิวแล้วไม่ได้ชาร์จนะแต่ก่อนต้องเสียเลือดอย่างเดียวตอนนี้ได้เลือดก็ได้แล้วแต่ว่าเขาเขียนไว้นะครับว่ามันล็อกว่าจะได้ไม่เกินทั้งหมด40หน่วยและเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครในทีมก็ได้ action ปุ๊บเราจะสามารถรีเก็บไอ้40หน่วยนี้ได้ใหม่ครับหมายความว่ามันล็อกครั้งต่อครั้งนั่นแหละต่อไปคือเรื่อง relic ดีๆไม่มีไม่กี่เซตครับไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไปครับอ่ะคุณดูตามตารางเลยครับ Personal Damage นะโว้ยไม่นับ buff เพื่อนถ้าแนะนำหลักๆนะครับก็4 Scholar นะครับเพราะยังไงมันอยู่คู่บอล speed อยู่แล้วฮะฟาร์มยังไงก็คุ้มให้ตัว sup อยู่แล้วแถม damage มันโดดไปประมาณ 10% นิดๆ 11% อะไรประมาณนี้ฉะนั้นยังไงก็นี้อยู่แล้วครับส่วนถ้าคนขี้เกียจคุณใช้โลนจีวอสก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณมีของพี่เบลดอยู่แล้วและ balance cri คุณไม่ได้พังส่วนคนที่กลัวตายมากๆหรือว่าอนาคตคุณต้องไปเจอ content ที่มันแบบโหนี่ตีหรือว่าเคลี้ยงระเบิดตอร์ปิโดคุณต้องใช้ตัว Guard of Withering Snow ครับเหตุผลเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะทำ defense ไม่ได้ก็ตามแต่เรื่องการกัน damage เนี่ยมันได้ผลครับและสุดท้ายเซตควอนตัมใหม่อย่างตัว Poet of Morning Collapse ครับไม่แนะนำนะเพราะว่าคีคุณจะล้นได้แบบโคตรง่ายเลยนะไม่แนะนำแล้วผมใส่มาทำไมวะครับเนี่ยมีคนถามนะเลยรวมมาให้ต่อไปตัวจักรวาลประดับครับสำหรับจักรวาลประดับเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตามในจอที่คุณเห็นเลยเนาะถ้าเอา basic นะครับ Bone Collection หรือว่า Lieutenant Arena ครับอย่าลืมว่า damage หลักเราคือ skill นะคุณสำหรับคนทำ speed แต่บอกก่อนนะมันไม่ได้ดีนะก็คือ Firmament ครับเพราะว่า ATK ที่ให้มาแม่งคือขยะเปียกต่อไปคือเรื่องทีมครับผมจะพูดให้ตาม role เหมือนเดิมสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าตาม role มันเป็นยังไงถ้าเอาทีมสำเร็จรูปคลิป CE Sever ครับผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย description ก็มีเรื่องทริปบี้คนถามเยอะมากเนาะจริงผมปักหมุดต่อไปให้แล้วนะครับเรื่องทริปบี้ว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นส่วนในคลิปที่ผมไม่ได้พูดก็คือ ผมลืมนะครับขออภัยทุกท่านด้วยแต่ถามว่าถ้าคุณอวยพี่ Mydei มัน work ไหมมันก็เป็น choice ที่ดีที่สุดจริงๆนั่นแหละครับแต่คำว่าไม่ได้จำเป็นหมายความว่าไม่มีก็เล่นได้ครับส่วนตัวที่พี่แกจะชอบมากๆเลยเนี่ยคือตัวดึง turn ครับเพราะว่ามันทำให้ได้ชาร์จและออกท่าใหญ่ที่มันแรงๆบ่อยๆครับเพราะว่าแกต้องเก็บชาร์จเองไงยิ่งคนมี E นี่ก็สภาพเดียวกันนะครับคุณตีแล้วได้ฮิวถี่เช่นแบบใช้กระหลัวช่าอย่างเงี้ยก็ยิ่งได้เร็วนะครับส่วนวิธีการเล่นกับตัวดึงเนี่ยการทำ speed ตามกันเก่งกว่าไม่ทำ speed นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าเราเน้นความถี่ในการเก็บชาร์จนะครับและทีม hyper carry จากที่ลองดูแรงกว่าทีม2 DPS ไม่นับเล่นท่ายากทีนี้มาคุยเรื่องตำแหน่งทีมกัน Main DPS คงไม่ต้องคุยนะพี่แกเป็นหลักอยู่แล้วไง Sub DPS คำตอบคือมีหรือไม่มีก็ได้แต่เชียร์ hyper carry มากกว่าสำหรับคนที่ไม่เล่นท่ายากและท่ายากไม่มีในคลิปนี้ถ้าคุณหาท่ายากอาจจะต้องดูที่อื่นแล้วครับเอาทีมแรกเลยคือพี่ Mydei บวกเจดครับเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ครับหนึ่งคือช่วยลดเลือดพี่แกได้มากขึ้นชาร์จแกก็ไวขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าสัญญามันเสียเลือดเพิ่ม speed 30 หน่วยทำให้พี่แกคลั่งได้ถี่ขึ้นครับถ้าจะเล่นแบบนี้ก็ให้ใส่รองเท้า speed เลยนะครับแล้วก็ใส่ลูกแก้วเป็น HP เพราะพี่แกตี3เป้าตลอดอยู่แล้วแล้วก็ตีถี่มากแกก็เลยช่วยเก็บหนี้ดีครับส่วนเจดก็คอยแก้ไขปัญหามอนหมู่ให้พี่ Mydei แกได้ครับในกรณีที่มีเกิน3เป้านะเช่นการที่คุณอยากจะเอาไปเล่นใน pure fiction ถ้าเล่นทีมนี้ตัว support ต้องเป็นตัว sup หมู่นะครับทริปปี้ Ruan Mei โรบินดีที่สุดคือทริปปี้ Ruan Mei กับโรบินเนี่ยแล้วแต่การเล่นของคนอีกทีหนึ่งนะย้ำตำแหน่ง support ที่เรียงเมื่อกี้นี้ไม่นับท่ายากนะต่อไปคือพี่ Mydei กับจิงหลิว concept มันเหมือนดีครับแต่เอาจริงๆแล้วว่ามันมีแค่การกินเลือดซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากๆครับมันแค่นิดเดียวจริงๆมันแค่4ชาร์จและแถมที่ลองมา cycle ที่ใช้เล่นเนี่ยไม่ต่างกับตี้ถูกเลยฉะนั้นผมตอบเลยนะเล่นได้ครับแต่มันไม่ได้เป็นตี้ peak นะต่อไปคือพี่ Mydei กับเฟยเซียวครับมันแปลกแต่แม่ง work คนก็จะงงว่าฮะยังไงนะพี่คือพี่ Mydei เนี่ยตีถี่มากๆจะช่วยเก็บ stack ได้ดีครับคือพี่แกตีถี่จริงๆนะและ support เนี่ยมันก็เป็นตัวหมู่อยู่แล้วเนาะในตี้นี้เหมือนเดิมครับทริปบี้โรบิน Ruan Mei คือตี้นี้บอกก่อนนะ damage มันไม่เวอร์นะครับแต่ว่ามันโคตรถี่ถ้าตัว sup เป็นทริปบี้และตัว heal บลิงชานะบอกเลยอ๋อ เฟยเซียวโคตรเร็วที่ MOC 12 พี่ด้วงเนี่ยนะจบ3 cycle เท่าๆกับ Mydei hyper carry เลยนะใช่คุณได้ยินไม่ผิด MOC รอบนี้นะต่อไปตำแหน่ง support ครับเอา buff ที่ตัวเองก่อนเนาะก็คือกรณีเนี้ย best in slot มันเป็นทริปบี้อยู่แล้วครับเพราะ buff ไม่ได้นับ turn พี่ Mydei ไงพี่แกจะคลั่งแค่ไหน buff มันก็ไม่หมดแถมมันได้หมดทุกอย่างเลยทั้งเปราะบางทะลวงต้านทานธาตุและพี่แกก็ตีถี่ด้วยทริปบี้ก็ได้พลังงานเยอะด้วยแถมพี่ Mydei ก็เลือดเยอะด้วยทำให้ทริปบี้ก็เยอะตามไปอีกครับมันส่งเสริมกันดีแต่ย้ำอีกทีไม่ได้ต้องมีถึงจะเล่นได้และย้ำให้อีกทีหนึ่งว่าถ้าเล่นกับทริปบี้แล้วคุณมีทริปบี้ E1 ที่เปิดไว้แล้วเปิดพี่ Mydei E1 ดีกว่า Light Cone แล้วนะครับจากที่เล่นนะห้อง MOC 12 ตอนที่เจอด้วงเนี่ยไวที่สุดครับ1 cycle เป็นพี่ Mydei ทริปบี้ซันเดย์แล้วก็หัวหัวครับเปี้ยหัวหัวมาแจก ATK เหรอ No แจกพลังงานและย้ำนี่คือคนปกติไม่ใช่ท่ายากโอเคนะต่อไปคือ Ruan Mei ทีมเดิมเลยครับแค่เราเอาทริปบี้ออกไปเป็น Ruan Mei จาก1 cycle เพิ่มมาเป็น3 cycle ถ้า RNG ดีๆหน่อยจะเป็น2 cycle ครับคุณก็จะรู้สึกว่าไหนพี่บอกทริปบี้ไม่จำเป็นไงทำไมมันห่างขนาดนี้คำตอบคือ อมอน wave แรกเนี่ยทำ0 cycle ไม่ได้เหมือนทริปปี้ครับเพราะว่าทริปบี้มี damage แถม 2 คือ buff มันใช้ได้หมด แต่มันย้อนแย้งครับเหตุผลที่มันย้อนแย้งเพราะว่าถ้าเรามี break effect เยอะๆ เราจะหน่วงมอนได้นานขึ้น เท่ากับมอนแม่งไม่ได้ตี พอมอนไม่ได้ตีพี่มาเด้ stack พี่แกก็ได้ช้า พี่แกก็เลยออก damage ช้าครับ แถมตัว break efficiency เนี่ยทำให้มอนมันล้มเร็ว เท่ากับโดนแม่งสวนช้าลงด้วยครับ หรือแม่งเลื่อน turn ไปอีก แถมยังมีดอกไม้ของ Ruan Mei มาทำร้ายเราอีกครับ มันเลยทำให้พี่แกเก็บช้าๆครับเอาง่ายๆเลย มันจะมีแค่ตัว buff ของท่าไม้ตายที่ไม่นับดอกไม้อะนะที่มันทะลวงต้านทานธาตุที่ใจได้ดีแบบไม่ย้อนแย้งที่เหลือแม่งย้อนแย้งหมดเลย ส่วนถ้าคนมี Ruan Mei E1 เนี่ยมันลด diff เพิ่มก็คือเก่งแน่ๆนะแต่ Ruan Mei ในทีมนี้เนี่ยผมว่าไม่ work ครับคุณเอาไปเล่นทีมเบรกเถอะต่อไปคือตัว buff หมู่อย่างโรบินครับเรื่องของการ buff นะครับมันจะได้แค่โบนัสความเสียหาย 50% Critical Damage 20%แล้วก็สามารถดึง turn แถมมาให้ได้ครับไอ้ buff ATK แล้วก็ Follow Up Attack Crit Damage เนี่ยไม่ได้ใช้ครับการจบ MOC 12 ห้องบนด้วงทำได้ที่2 cycle นะถึงจะไม่ได้ใช้ buff ATK ก็ตามแต่ว่ามันก็มี damage เติมด้วยเนาะแล้วก็มีโบนัสความเสียหายกับ Critical Damage แล้วก็ดึง turn เข้ามาช่วยไม่แย่เลยนะครับกับการเล่น 2 ประสานพี่น้องซันเดย์โรบินแต่ที่บอกแหละครับตัวสำคัญจริงๆมันคือซันเดย์ครับส่วนเรื่องการ combo ระหว่างโรบินในการทำ speed ตามกันของซันเดย์กับมาเด้เนี่ยมันทำให้เราสามารถดึง1ครั้งแล้วพี่มาเด้ได้ action เสร็จแล้วซันเดย์ได้ action ต่อเพื่อดึงพี่มาเด้มาอีกพี่แกเลยได้70ชาร์จเลยทีเดียวครับทำให้ออกท่าใหญ่ได้เร็วขึ้นเยอะมากๆครับสรุปง่ายๆ3เทพประสานหมู่ถ้าเอาตามลำดับในทีมพี่มาเด้เนี่ยอันดับ1ยังไงมันต้องเป็นทริปบี้ครับอันดับ2จะเป็นโรบินหรือ Ruan Mei แล้วแต่เคสใช้งานครับส่วนเหตุผลที่ให้ว่ามันดูเท่าๆกันเนี่ยเพราะความเป็นจริงแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ MOC รอบนี้ให้พลังงานครับแล้วทีมที่ผมใช้ test ก็มีหัวหัวให้พลังงานอีกครับทำให้โรบินมีพลังงานในการใช้ถ้าไม่ตายได้แบบพอดีพอดีเลยถ้าไม่มี2ปัจจัยนี้เข้ามาช่วยเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันกับ Ruan Mei มากนักนะแต่ถ้ากรณีที่ support คุณมี E1 นะครับมันจะเป็นทริปปี้ E1 โรบิน E1 แล้วก็ Ruan Mei E1 ตามลำดับอันนี้คือการคาดการณ์นะฮะต่อไปจะเป็นเรื่องของ support แนวดึง turn ครับซึ่งอันนี้จำเป็นนะฮะของโคตรจำเป็นในตี้นะฮะจำเป็นกว่าทิปบี้นะซันเดย์คือ best in slot ครับ rerun ได้แล้วมีถึงเวลาขายของมึงแล้วเพราะว่า buff crit rate 20% crit damage แล้วก็ได้โบนัสความเสียหายได้ใช้หมดทุกอย่างแต่ว่าโอเคเราไม่มี summon ไม่ได้ใช้เต็มที่แต่มันมีพลังงานให้ด้วยไง40หน่วยจุกๆใช้ถ้าไม่ตายได้ถี่ก็คือฮิวตัวเองได้ด้วยยิ่งคนมี E ของมาเด้เนี่ยยิ่งเพกกันอีกส่วนเรื่องการปั้นนะครับแนะนำให้ปั้น2สายเนาะสายที่1คือ Sunday แวนที่มี speed 160 บวกไปเลยแล้วก็พี่มาเด้ไม่ทำ speed เน้นแรงไปเลยส่วนอีกสายหนึ่งที่ผมใช้ในคลิปนะครับผมมาทำที่148สำหรับพี่มาเด้แล้วก็ซันเดย์ที่147ครับสายนี้ยากครับเพราะว่าคุณต้องทำเลือด 8,000 แล้วก็รองเท้าคุณเนี่ยก็ต้องไปใส่รองเท้า speed ด้วยทำให้ต้องไปใส่ลูกแก้วเป็น HP แทนในหลายๆกรณีครับลอง test มาแล้วนะสุดท้ายทำ speed มันเร็วกว่าจริงครับคือมันดูใกล้ๆกันก็จริงแต่ว่าในจำนวน action อ่ะมันจะเหลือเยอะกว่าครับแต่ในบางครั้งก็จบได้ไวกว่า1 cycle นะอันนี้คือนับจาก MOC 12 รอบนี้ที่ห้องบนประมาณ 1-2 cycle ครับคือมันมีรอบซวยนะต่อไปคือ RMC ครับ buff ที่ได้คือ crit rate 10% crit damage แล้วก็ True Damage 30 บวก 12% ตามพลังงานพี่มาเด้ครับอันนี้ใช้ได้หมดทุกอย่างเหมือนกัน buff นาน3 turn ด้วยยังไงก็อยู่ตลอดครับแต่ คุณแทบจะคุมอะไรไม่ได้อีกแล้วครับแต่ว่าช่วย gen แต้ม skill ได้ดีครับเพราะว่าพี่ Mydei แกไม่ได้ gen และพี่แกก็ไม่กินคือพี่แกเหมือนตัวฟรีในนี้เสียแต่เลือดทำให้ RMC สามารถปั๊มน้องเมนได้ถี่ยิบเลยจากการ test นะครับจบช้ากว่าซันเดย์ประมาณ 1-2 cycle แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีโคตรๆสำหรับสายฟรีนะถ้าคุณไม่ติดว่ามันต้องเอาไปเล่นกับทีม Super Break นะหมายถึงเปลี่ยนเป็น HMC แทนประมาณ3 cycle ครับที่เล่นไปต่อไปคือ Sparkle ครับถือว่าเอามาใช้ได้ดีอีกครั้งแล้วครับก็ Sparkle แวนนะอันนี้ไม่ต้องทำ speed คู่กันนะแวนนะที่ Mydei ยังไม่เข้าโหมดเลือดแค้นครับที่เล่น action นะเนาะเพราะว่าตอน150 stack เนี่ยหลังจากนั้นมันเป็น extra turn แล้วไงมันไม่ได้เป็น turn ธรรมดาจบไปที่ประมาณ3 cycle เท่าๆกันกับ RMC เลยครับแต่ว่า action จากที่ดูเหลือเยอะกว่าหน่อยนึงนะก็คือดีกว่า RMC แหละแต่ถ้าคนเล่น RMC เก่งๆนะพลังงานดีๆอาจจะดีกว่าได้ครับส่วนโบเนียปัญหาคือถ้าไม่มี E6 ดึงแล้ว buff มันหายไปเลยครับมันต้องมี E6 ก่อนถ้าใครมี E6 คุยมาเลยฮะถึงเวลาของคุณแล้วจะเล่นเหมือนซันเดย์เลยครับแต่โบเนียมีการ buff speed ให้พี่ Mydei นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีการปลดอีโดลอนมาแล้วฉะนั้นทำได้แว้นมากๆคุณต้องไปคำนวณ speed ดีๆคำว่าคำนวณดีๆคือคุณเอาโบเนีย buff speed ให้พี่ Mydei ก่อนครับแล้วดูว่าพี่ Mydei เท่าไหร่แล้วก็ทำโบเนียให้ตามให้ได้เท่านั้นประมาณนั้นครับส่วนอีกสายหนึ่งคือยิงแล้วมาต่อท้าย concept เดียวๆกันกับพี่เบลดนั่นแหละครับยุค 1.2 เลยที่เราจะ up ดึง action ตัวเองเต็มอะฮะสายนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่มีโบเนีย E1 แล้วก็ไม่มีประจำตัวเพราะว่าช่วยเรื่องแต้ม skill ได้ครับส่วนโบเนีย E2 คุณต้องคำนวณแล้วนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะไปเช็ค speed ให้เรียบร้อยก่อนในการเข้าไปแล้วค่อยทำนะหมายถึงเข้าไปลองเช็คโดยการกด buff ก่อนนะแล้วค่อยเช็คเพราะ relic คุณแต่ละคนของมันไม่เหมือนกันนะคุณต้องคำนวณเองนะเช่นสมมุติว่าคุณทำโบเนีย134เนาะแล้วพี่ Mydei ไม่ทำ speed เลยแล้วกันนะครับพอบวก speed จากที่โบเนียแจกให้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า speed พี่ Mydei เยอะกว่าประมาณ 1-2 อะไรประมาณนี้ส่วนตัว MOC 12 ข้างบนเนี่ยก็จบไปที่ประมาณ3 cycle เท่าๆกับ RMC Sparkle แต่ว่า action เหลือน้อยกว่านะครับต่อไปคือ Ruan Mei บวก HMC หรือ Ruan Mei บวกฟิลใช่ครับทีม Super Break คือจริงๆในคลิปที่แล้วทำไปให้แล้วแหละถ้าอยากเล่นก็ได้เล่นแหละความย้อนแย้งมันจะน้อยลงหน่อยนึงแล้วกันเพราะว่าที่แกตีถี่พี่ก็ตีเบรกได้เนาะพอมันล้มแล้วมันไม่เหลือ toughness แล้วมันก็เป็น damage super break ไงมันจะไม่เหมือนใส่ Ruan Mei ตัวเดียวไงก็คือตี damage สดแรงตอนมอนลุกอยู่พอมอนล้มโดน super break แถมไปแต่มันจบ4 cycle เท่าสายฟรีนะคุณต่อไปคือตัวละคร support แต่เป็นสาย debuffer นะครับเพล่าก่อนละกันเพราะว่าเป็นตัวฟรีเลยเนาะมันเยอะแล้วน่าจะมีกันทุกคนแล้วแหละใช้ซันเดย์บวกเพล่าเนี่ยจบเร็วกว่าซันเดย์บวกทุกตัว1 cycle ครับโดยจะใช้เวลาจบที่ประมาณ2 cycle นะครับส่วนใหญ่ตัวอื่นจะอยู่ที่ประมาณ3 cycle เนาะใน category support หรือ debuff เหตุผลหลักๆก็เพราะว่าพี่แกมีประจำตัวแล้วก็ได้ damage เยอะมากๆแล้วครับแล้วซันเดย์ก็ให้ damage พี่แกมาอีกครับ2คือส่วนใหญ่ในตี้ Mydei เนี่ยไม่มีคนทำลบ defense ครับเลยใช้ได้ดีมากๆครับคือตัวคูณมันต้อง balance กันหลายๆช่องนะครับทั้ง buff และ debuff นะแล้วมันลด debuff หมู่ด้วยไม่กินแต้ม skill ด้วยพอใส่ resolution มันก็ลด defense ได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกครับต่อไปคือเจียวชิวคือเห็นว่าเพล่า work กว่าก็เลยแวะมาลองให้ครับจบได้2 cycle เร็วมากเร็วเกือบจะ1 cycle ครับใช้คำว่าใช้แทนฟลิปบี้ได้ดีมากเหตุผลเดียวกันเลยครับตัวเองอะ buff damage มันเยอะและเราต้องการทำให้ศัตรูติด debuff ครับมันทำให้ตัวละคร debuff เนี่ยดูเวอร์ไปเลยครับต่อไปตำแหน่ง healer ครับตัวแรกคือหลัวชาครับใช้งานได้แบบดีคอร์ดเหตุผลที่ดีมากๆสำหรับหลัวชาคือฮิวให้พี่ Mydei ได้ตลอดครับเพราะเวลาแกมีฟิลเนี่ยโอ้โห ตีแล้วเด้งตีแล้วเด้งตีแล้วเด้งมันมากยิ่งคนมี E2 มาเด้นะโคตรมันแต่มันมี heal auto ด้วยครับตายยากครับให้ feel เหมือนลังดาว 1.2 สมัยเบสหลัวชาเลยแต่เป็นแบบพี่มาเด้แทนครับใครเป็น main เบสก็สู้ๆนะครับออกมาทำร้ายกันชัดๆต่อไปคือหัวหัวครับอันเนี้ยจะมาพร้อมพี่มาเด้เป็นตู้ rerun ที่มาพร้อมกันเนาะพอเข้า turn แล้วพี่แกก็ได้ heal ไงแล้วพี่แกคลั่งอยู่แล้วจุดเด่นที่จะได้เนาะก็จะเป็นเรื่องของการได้พลังงานถ้าไม่ตาย 20% เวลาที่หัวหัวจ่ายถ้าไม่ตายแต่ ATK ไม่ได้ใช้ 20% ก็ดูคุ้มค่านะครับเพราะว่าแกใช้160เลยนะก็คือได้32หน่วย E0 ก็ใช้ดีแล้วครับเพราะว่าทีมนี้ตี้นี้ไม่เด็ก skill point ครับต่อไปคือหลิงชาครับหลิงชาจะออกบ่อยมากนะครับเพราะว่ากระต่ายเนี่ย reset ปุ๊บออกปั๊บตลอดเพราะพี่แกเลือดต่ำ60ไม่พักเลยอะเด็แค่คำว่าต้องปั้น skill จ่ายสแปมตลอดเวลาเพราะหิวไม่ขึ้นแต่ยังไงเต้นนี้ skill point มันเลยแหละครับสแปมจ่าย skill ได้เลยครับถ้ามอนแพ้ไฟก็ถือว่าจะเบรกได้เร็วมากๆถ้ามีประจำตัวด้วยก็จะดีครับสามารถทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นจากเปราะบางได้แต่ไม่จำเป็นนะต่อไปคือลุงกันลุงอีกแล้วเหมาทุก job คือพี่แกเนี่ยไม่ได้พักไปแม่งทุกทีมเพราะว่าลุงแก action บ่อยไงถ้าไม่ตายแล้วแกเร่ง action เลยทำให้ใส่ควิกโคโปมาช่วยเร่งพลังงานให้พี่ Mydei ได้ครับส่วนน้องลิงที่หายหน้าหายตาไปนานของดีเลยฮะคือการเพิ่ม max เลือดและทำให้เพิ่มการยั่วยุเนี่ยโอ้โหถ้าพี่แกไม่ตายนะของโคตรดีครับอ่ะสมมุติคุณทำลิงเลือด 4,000 ก็เพิ่ม max HP ให้แก 500 ส่วนเรื่องการล้าง debuff คือไม่ต้องสนใจแกไม่กันอยู่แล้วยิ่งพวก DoT แกอยากโดนด้วยให้เร่ง stack ฉะนั้นจุดเด่นจริงๆคือเรียกเท้าครับส่วนไปรู้ที่ขอให้เช็คมาแล้วครับเพราะว่าเราไม่ต้องล้าง debuff ไงไปรู้เลยของดีเลยครับเพราะว่ามีต้าน damage ให้ 10% แล้วถ้าเกิดว่าฮิวจนล้นก็ได้ max HP อีก 10% แต่ฮิวล้นนี่ยากจัดเลยนะผมบอกเลยแล้วด้วยความที่พี่แกเนี่ยเดิมมีอยู่ 3-4 ชีวิตอยู่แล้วมีให้เพิ่มอีก2 โอ้ my god ตายวันไหนวะเนี่ยแล้วทางที่พี่แกจะตายคือแกต้องตายไปแล้ว3แล้วแกก็ไม่ได้อยู่ในโหมดเลือดแค้นแล้วตายโคตรยากต่อไปคือ2ตัวที่ห้ามใส่ครับ 1 ฟู่เสวียนครับรับ damage แทนกูทำไมต่อไปคือเอาเวนครับอีกแล้วโล่ให้กูทำไมคือไอโล่เนี่ยมันหมดเร็วด้วยนะเพราะพี่แกคลั่งบ่อยมันใช้ turn เยอะครับแป๊บเดียวโล่ก็หายแล้วเรียกได้ว่าเอาเวนโดนแกงอีกแล้วครับเอาเป็นว่า2คนนี้ที่เป็นตัว sustain เปิดเถอะทุกวันนี้โดนตัดทิ้งละมึงตัวใหม่ๆไม่อยากใช้ทั้งนั้นเลยทีนี้แล้วใน Pure Fiction กับ Apocalyptic Shadow อาการมันเป็นยังไงบ้างล่ะคือต้องบอกก่อนประเด็นหลักมันมีแค่เรื่องเดียวเลยคือเราคุมพี่แกไม่ได้เว้ยแต่พี่แกก็ไม่ได้ตีเป้ามั่วขนาดนั้นนะอารมณ์เหมือนเขา set auto ไว้แล้วอะครับแล้วก็จะตีแบบเดิมตลอดจากที่เช็คมานะฉะนั้นไอ้พวกมอนประเภท wave 2 wave 3เท่าที่ลองมาเนาะเวลา auto อะมันจะโฟกัสที่บอสเป็นหลักไม่เล็งกีกี้ข้างล่างนั่นหมายความว่าถ้า damage คุณพอของคุณถึงโอเคแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พอของไม่ถึงสุดท้ายเวลาตีกีกี้ข้างๆโดยการแค่ฉลับตีโฟกัสที่เป้ากลางเป็นหลักเนี่ยมันจะทำคะแนนได้น้อยกว่าการโฟกัสที่ตีกีกี้ไปเลยครับอันนี้คนเล่น Pure Fiction รู้อยู่แล้วแหละดังนั้นวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือ ไม่ต้องใส่ตัว sustain ครับ killer ไม่ต้องครับปล่อยพี่แกตายเกิดเวียนวนไป3รอบ4รอบ5รอบตายไปเถอะแต่ก็อาจจะต้องรีเรื่อง RNG ไม่ให้ตัวข้างๆโดนตบตายกันก่อนนะเอาเป็นว่าข้างๆไม่ใช่ทิงหวินก็คงไม่น่าตายเพราะว่าถึงแม้ว่าจะใช้ท่าไม่ตายเพื่อยั่วยุมอนได้ก็ตามแต่ว่ามันไม่ได้ติดตลอดและพอยั่วยุมอนไปแล้วไอ้มอนกีกี้ข้างๆมันก็ไม่ได้เลือดเยอะขนาดนั้นไงคือใช่บอสตีพี่มาเด้เป็นหลักแต่ข้างๆไม่ใช่ว่าจะรอดบางทีแม่งก็ตีหมูด้วยแถมกีกี้ตายเกิดใหม่เซตใหม่แม่งไม่ได้โดนยั่วยุไปด้วยและรอบนี้ใน PF มันค่อนข้างจะโหดเพราะว่ามันได้ชาร์จฟรี20 ชาร์จทุกครั้งที่แกใช้ skill ไง buff มันอวยชิบหายเลย 40K ได้โดยที่ไม่ต้องใส่ตัว sustain เนาะแต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะมาเด้ผมทำมูลค่า sub stat แค่28 sub ซึ่งผมมองว่าถ้ารอบหน้าถัดไป buff ไม่อวยเนี่ยผมว่า 20,000 ปลายถึง 30,000 กลางประมาณนี้แหละแล้วแต่ของคุณเลยสำหรับ Pure Fiction ต่อไปสำหรับ Apocalyptic Shadow buff ใหญ่แม่งอวยอีกแล้วก็คือมันอวย damage skill แถม buff เล็กห้องล่างก็เจอลิงซึ่งก็คืออวย damage skill โชคดีไปครับรอบนี้ห้องล่างมอนที่เราไปเจอเนี่ยมันเป็นลิงที่แม่งแพ้จินตภาพแล้วแม่งก็แชร์เลือดกันด้วยก็เลยคิด damage รวมกันทำให้พี่มาเด้ตีแค่ตัวกลางก็ไม่เป็นไรครับจบได้ไวอยู่แต่ถ้ารอบไหนมอนแม่งมา mechanic แบบคุณต้องตีลูกน้องก่อนอะคือคุณต้องเข้าใจนะเราเลือกเป้าไม่ได้ยกเว้นใช้ท่าไม่ตายตัวละครประเภทอย่างมาเด้เนี่ยจะมีปัญหาทันทีเพราะว่าพึ่งระบบล็อกเป้าของเกมเป็นหลักฉะนั้นสู้ๆละกันการ control ตัวละครไม่ได้ผมมั่นใจว่ามีปัญหาในบาง mechanic แต่ถ้าเกมแก้ระบบ auto พี่มาเด้ให้มันแบบ specific เฉพาะได้เนี่ยเช่นมอนห้องนี้มันเป็น mechanic check ใช่ไหมระบบล็อกเป้าเราจะเป็นอีกแบบถ้าเป็นแบบนั้นอะจบแต่มันไม่มีใครรู้อนาคตไงคุณฉะนั้นตอบได้เลยว่าพี่มาเด้ในทุกๆ content มันเล่นได้แหละถ้า buff มันอวยหน่อยถ้าของถึงมันโอเคแต่มันไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงหรือว่าเกิดมาเพื่อเล่น content มอนหมู่และปัญหาเดียวคือเรายังไม่ได้ไว้ใจกับระบบล็อกเป้าของตัวมาเด้ขนาดนั้นเพราะว่าตัวมันเพิ่งเข้าคุณเราต้องอยู่กับมันไปหลายๆเดือนก่อนเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันโอเคจริงๆไหมอะเพราะว่าถ้าเราวัดกันเรื่อง damage อย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่อนไปกว่าพวกเดอะเฮอร์ต้าหรือว่าไกลอาเลยนะมันติดแค่เรื่องล็อกเป้าจริงๆหลักๆก็ประมาณนี้นะครับที่ไม่ได้ทำเรื่องถามตอบมาเพราะว่าเราขึ้น stream คุยกันไปแล้วไงและถ้าเกิดว่าคุณดู2คลิปมันก็น่าจะตอบโจทย์ได้หมดแล้วส่วนใหญ่คุณต้องตัดสินใจเองในหลายๆเรื่องนะเพราะว่าผมทำให้แค่เป็น guideline ประมาณหนึ่งเท่านั้นเพื่อให้สามารถเล่นตัวละครได้ทีมก็ให้มาเป็นตำแหน่งที่เอาไว้จัดตามสบายๆได้แล้วเนาะคือมันเก่งต่างกันไม่มากแหละครับขนาดทีมฟรียังดูโอเคเลยที่ผม test ในหัวข้อทีมเนี่ยผมมาใช้ substat ของพี่มาได้ทั้งหมด28 substat นะก็คือของเฉลี่ยประมาณชิ้นละ6ก็คือของ6ชิ้นจะอยู่ที่ชิ้นละ 4-5 sub ครับทั้ง2สายเลยนะ sub stat เท่าๆกันเพราะว่าผมจะไม่ทำของที่มัน peak มากจนเกินไปไม่งั้นอ่ะเวลาไป test จริงคุณทำตามยากครับและย้ำอีกทีว่าไม่จำเป็นต้องมีทริปปี้เน้นไปที่ตัวดึง action มากกว่านะครับเช่นซันเดย์บวกกับเจลชิลหรือเพล่าก็พอๆกันและสามารถพิจารณาใส่เสื้อหรือลูกแก้ว HP ได้นะครับตัวนี้สนุกถึงคุณจะไม่เล่นเพราะปล่อย auto ก็เถอะส่วนถ้ายังลังเลเรื่อง Catalyst ถ้าเป็นตัวละครที่ Official ประกาศว่าจะมาตัวแรกคุณรอ Catalyst CE Sever ออกก่อนพี่มาเด้ได้เหมือนเดิมครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะสมัครเมมด้วยก็ดี